สวัสดีค่ะ นี่คือสารพัดแกะ วันนี้เราจะชวนทุกคนร้องไห้ไปพร้อมกับแก๊งสัตว์ประหลาดก็มีหัวใจกับ Crybaby Monster Tears ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และตอนนี้ชาวแกะมีช่อง TikTok แล้วนะ ฝากไป Follow กันเยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพูดถึง character art toy เด็กน้อยหน้าบึ้งแก้มป่อง แล้วก็มีน้ำตาคลอเบ้าตลอดเวลา เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะนึกถึงน้อง Crybaby กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ และศิลปินที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็เป็นศิลปินชาวไทยคนเดียวที่ได้ร่วมงานกับ Pop Mart อย่างคุณมดนิสาศรีคำดีค่ะ เราเนี่ยได้ไปอ่านบทสัมภาษณ์ของคุณมดจากหลาย ๆ แหล่งเนี่ยก็เจอว่าแรงบันดาลใจอ่ะมันเกิดขึ้นจากเรื่องใกล้ตัวอย่างการ cry หรือการร้องไห้ที่มีน้ำตานั่นเองค่ะ คุณมดเนี่ยคอยสังเกตและจดบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับคราบน้ำตาอยู่เสมอเลยค่ะ และเชื่อว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะร้องไห้ออกมาได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการคิดอะไรเยอะแยะหลากหลายมิติ และการที่เรามีน้ำตาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตอนที่เราเศร้าเท่านั้นนะ แต่ยังรวมถึงตอนที่เรามีความสุขดีใจตื้นตันใจอีกด้วย แต่ต่อให้คนเราจะร้องไห้เพราะว่าอ่อนแอเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรค่ะ คุณมดเนี่ยก็เลยเริ่มวาด character น้ำตามาตั้งแต่สมัยเรียนเลย โดยเริ่มต้นนะคะ ก็เป็นเจ้ากระต่ายที่ชื่อว่า Rabbit Cry จากนั้นก็ค่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นน้อง Crybaby ค่ะ และในช่วงนั้นเนี่ยคุณมดเพิ่งสูญเสียน้องหมาอันเป็นที่รักไป ก็เลยประยุกต์หูของน้องหมานะคะ มาเป็นผมของน้อง Crybaby ค่ะ และเหตุผลที่ทำให้เราต้องตัดสินใจซื้อน้อง Crybaby Collection นี้นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นธีม Monster Tear ทุกคนเหมือนจะสื่อว่าสัตว์ประหลาดที่ใครหลายคนอาจจะมองว่าดุร้ายน่ากลัวเนี่ยเขาก็เจ็บได้ร้องไห้เป็นเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ละตัวนะก็ยังมีเพื่อนตัวจิ๋วที่เป็น soul หรือเป็นวิญญาณมาด้วยค่ะ และอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าในวันนี้เนี่ยเราแกะน้องทุกตัวออกมาหมดแล้วนะคะ แต่เราเนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลแบบเรื่องเล่าตำนานมาเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมค่ะ ไปฟังกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อคอลเลกชันนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้องอ้วนมากน่ารักมากนะคะ ตัวนั้นก็คือน้อง Soul Eater ค่ะ ตัวนี้นะคะมันก็จะเป็นเหมือนกับตัวอะไรสักอย่างนะทุกคนดูใสๆมีหูด้วยแล้วก็ข้างในพุงน้องเนี่ยก็จะมี soul นะคะ หรือตัววิญญาณเนี่ยทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะ แล้วก็มีข้างนอกมาอีก 1 ตัวแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลยตัวนี้ ตอนแรกเนี่ยเราไม่คิดว่าเราจะเจอข้อมูลอะไรเด็ดๆทุกคน แต่เราไปเจอข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่น่าสนใจม มากๆ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าทูนแบ็กนะคะ เป็นเหมือนอสูรกายรูปร่างคล้ายหมีขั้วโลก แต่มันมีขนาดใหญ่กว่ามากๆเลย แล้วก็ตามตำนานความเชื่อของชาวอินนูอิตที่อาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยเขาเชื่อว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นเหมือนจอมทำลายล้างที่จะล่าทุกสิ่งมีชีวิตที่เจอเลย แล้วไม่แค่นั้นนะทุกคน มันยังกลืนกินวิญญาณของทุกสิ่งที่มันเจอเข้าไปด้วยค่ะ ซึ่งก็เหมือนน้องเลยนะคะ ที่ชื่อว่า Soul Eater และในพุงน้องเนี่ยยังมีวิญญาณอยู่จริงๆอ่ะทุกคน ซึ่งมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับน้องแหละ และถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปดูซีรีส์ได้ชื่อเรื่องว่า The Terror ค่ะ และตัวที่2นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราภูมิใจมากๆทุกคน เพราะว่าน้องเป็น secret ค่ะ นั่นก็คือน้องอิลแบ็คคองนั่นเองนะคะ ถือเป็น secret ตัวที่ 2 ของชาวแกะเลยค่ะทุกคน น้องตัวนี้เนี่ย texture ของเขาก็จะเป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็มาในรูปแบบของน้องคิงคองตัวสีดำแบบนี้เลยค่ะ และสิ่งที่เราอยากจะโชว์ให้ทุกคนดูก็คือการ์ดค่ะ การ์ดของน้องเขาเล่นแสงมากทุกคนแบบวิบวับวิบวับแบบนี้เลยค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะประทับใจเรื่องราวของเจ้ากอริลลายักษ์ที่อาศัยอยู่ในเกาะกะโหลกมาอย่างยาวนาน ซึ่งที่มาของน้องเนี่ยก็มาจากหนังเก่าในปี 1933 ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็ใช้เทคนิคการถ่ายทำขั้นสูงเลยทีเดียวค่ะ และในปัจจุบันเนี่ย character คิงคองก็กลายเป็นหนึ่งใน character สำคัญของ Monsterverse หรือจักรวาลสัตว์ประหลาดไปแล้ว ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของ 3 ค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Legendary Picture Warner Brothers Picture แล้วก็ Toho ค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 3 ค่ะ ตัวนี้นะมีชื่อว่า Sea Monster ทุกคนน่าจะอารมณ์เหมือนกับเป็นพรายน้ำอะไรแบบนี้เนาะ เพราะน้องมีทั้งครีบมีทั้งหางแล้วก็ตรงที่หัวนะคะ มันทำให้เรานึกถึงปลาน้ำลึกชนิดนึงอะทุกคนที่มันจะว่ายอยู่ลึกมากๆเลย แล้วมันก็จะมีโคมไฟติดอยู่ที่หัวแบบนี้ค่ะ และทุกคนดูโซของน้องเขาดีที่มาด้วยกันอะคือมันจะแตกต่างจากโซของเพื่อนๆเลยนะ เพราะมันจะเป็นเหมือนกับเยลลี่เป็นแมงกะพรุนอะไรแบบนี้น่ารักมากเลยสำหรับ Sea Monster นะคะ หรือสัตว์ประหลาดทะเลเนี่ยมันมีหลากหลายความเชื่อเลยทุกคน บ้างก็ว่าเป็นมังกรทะเลเป็นงูทะเลนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะเป็นคราเคนหรือว่าเป็นปลาหมึกยักษ์หรืออาจจะเป็นวาฬเพราะว่าเจ้าสัตว์เหล่านี้เนี่ยมันชอบพ่นน้ำใส่เรือประมงนั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้เราสงสัยเนี่ยทุกคนก็คือในไทยเนี่ยในยุคยุคหนึ่งนะมันมีคำด่าว่าไอ้ผีทะเลค่ะ เราก็เลยสงสัยว่ามันมีที่มามาจากอะไรนะคะ ก็เลยไปค้นหาข้อมูลมาว่ามันน่าจะมีที่มามาจากพรายทะเลหรือผีทะเลเนี่ยมันชอบปลอมตัวมาหลอกมนุษย์ค่ะทำให้มันกลายเป็นคำด่านะคะ ผู้หญิงเนี่ยก็เลยเอามาใช้ด่าผู้ชายที่มีนิสัยแบบทะลึ่งตึงตังอะไรแบบนี้แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้แล้วนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเบียวนิดนึงอะทุกคน และน้องตัวที่ 4 ของเราค่ะกับน้องตัวนี้นะคะ น้องตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Mr. Invisible ค่ะ ตัวของน้องเนี่ยมันจะใสๆนะทุกคน แต่ว่า costume ของน้องเนี่ยก็จะเป็นชุดสีน้ำตาลเหมือนเป็นชุดนักสืบเลยนะคะ แล้วก็สูบไปด้วยค่ะ แล้วน้องก็มาพร้อมกับกระเป๋า แล้วก็ soul หรือตัววิญญาณนะคะ ก็มาในรูปแบบของใสๆเหมือนกันค่ะ น้องตัวนี้นะคะน่าจะเป็นมนุษย์ล่องหนค่ะ โดย character นี้เนี่ยมีที่มามาจากนวนิยายวิทยาศาสตร์ในปี 1897 ค่ะ ที่มีชื่อเรื่องว่า The Invisible Man นะคะของ H.G. Wells นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะถูกดัดแปลงไปเป็นภาพยนตร์ชุดหลายภาคโดย Universal Studio และกลายเป็นภาพจำว่ามนุษย์ล่องหนเนี่ยจะต้องแต่งตัวแบบนี้ก็คือสวมเสื้อโค้ทชุดสูทสวมแว่นตา สวมถุงมือนะคะ แล้วก็มีผ้าพันแผลพันอยู่รอบหัวนั่นเองค่ะ และตัวที่ 5 นะคะ เห็นแบบนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าน้องเป็นตัวอะไรคะ แน่นอนว่าน้องเนี่ยจะต้องเป็นแม่มดชัวร์เลยนะทุกคน เพราะว่า costume ต่างๆ ทั้งหมวกแหลมๆแบบนี้นะ แล้วก็จมูกแหลมๆเหมือนกัน แล้วก็ชุดแบบนี้และขาดไปไม่ได้ค่ะ กับยานพาหนะสำหรับแม่มดเท่านั้นก็คือไม้กวาดนั่นเองนะคะ แล้วน้องตัวนี้เนี่ยโซที่มาคู่กันเนี่ยก็เป็นโซที่จมูกแหลมเหมือนกันเลยค่ะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่าล่าแม่มดไหมคะ แล้วสงสัยไหมว่ามันเริ่มต้นจากอะไรคำพูดนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากเหตุการณ์นี้ก็ได้ค่ะ นั่นก็คือตำนานแห่งซาเลม คดีประวัติศาสตร์อันน่าหดหู่ใจ เพราะมีผู้เสียชีวิตไปกว่า 19 คนค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นที่รัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปี 1692 ถึง 1693 ค่ะ ซึ่งก็นานมากแล้วเนาะ ในสมัยนั้นเนี่ยผู้คนยังเชื่อในเรื่องของโชคลาง แล้วก็พลังเหนือธรรมชาติอยู่ค่ะ อยู่ดีๆเนี่ยก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านนะคะ ก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาบอกว่ารู้สึกเจ็บปวดตามร่างกายเหมือนโดนเข็มแทงค่ะ ต่อมาเนี่ยก็มีเด็กผู้หญิงอีก2คนเนี่ยเกิดอาการเดียวกัน แล้วก็เริ่มพ่นประโยคที่ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ ทั้งหมอแล้วก็บาทหลวงเนี่ยก็สรุปกันว่าน่าจะเป็นคำสาปของแม่มด ปฏิบัติการการล่าแม่มดจึงเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันนั้นค่ะ เกิดการไล่ชื่อของคนในหมู่บ้านไปเรื่อยๆทีละคนนะคะ ต่างคนเนี่ยก็ต่างชี้ตัวแม่มดไปมั่วๆเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดการล่าแม่มดเนี่ยจึงเริ่มเป็นการกล่าวหาผู้อื่น แล้วก็กำจัดคนที่เห็นแตกต่างจากตนค่ะ สรุปแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนโดนจับไปว่าเป็นแม่มดเนี่ยมากกว่า 100 คน แล้วก็เสียชีวิตโดยการประหารไปมากกว่า 19 คน นี่ยังไม่นับรวมว่ามีคนที่โดนทรมานอีกมากมายเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถไป search อ่านเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ต่อกันที่ตัวที่ 6 นะทุกคนก็คือน้องคนนี้เห็นแบบนี้ก็คงจะเป็น frankenstein แน่นอนนะคะน้องตัวนี้ทุกคนดูดิคือเราชอบ detail การแบบมีตะปูตอกอยู่ที่หัวเนาะแล้วก็แบบตัวเขียวแบบนี้นะคะแต่ที่น่ารักที่สุดเนี่ยก็คือ detail ที่เขียนว่า boys do cry นะคะเด็กผู้ชายเนี่ยก็สามารถร้องไห้ได้เหมือนกันนะแล้ว soul ที่มาคู่กันเนี่ยก็คือจะมีแผลที่หัวเหมือนกันเลยค่ะ frankenstein นะคะเป็นอสูรกายที่สร้างขึ้นมาจากศพโดยนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องค่ะอ้างอิงมาจากนวนิยายอันโด่งดังของแมรี่เชลลี่ค่ะโดยที่คนที่สร้างน้องนะคะก็รังเกียจและทิ้งน้องไปเพียงเพราะว่าน้องเนี่ยหน้าตาอัปลักษณ์ค่ะทำให้เกิดปมในใจขึ้นมาว่าทำไมจะต้องทิ้งน้องไปด้วยทั้งที่น้องเนี่ยก็อ่านภาษาคนออกฟังภาษาคนก็ออกนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยไม่ได้โง่เลยแถมยังหาอาหารกินเองได้ด้วยแล้วน้องเนี่ยไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ที่ไหนนะทุกคนเพราะว่าน้องเป็นมังค่ะบอกได้คำเดียวเลยว่านวนิยายเรื่องนี้เป็นละครสยองขวัญที่น่าเศร้าค่ะเพราะว่ามันบอกให้รู้ว่าใครๆเนี่ยต่างก็ต้องการความรักแม้แต่อสูรกายอย่าง frankenstein ก็เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 7 ค่ะทุกคน ตัวนี้นะเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่ใช่ monster ของคอลเลกชันนี้ค่ะ กับน้องคนนี้เลยน้องแฮปปี้นะคะ น้องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้ากากที่เป็นหน้ายิ้มสีเหลืองแบบนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดไปอะทุกคนเราจะเจอกับน้อง crybaby ที่ตาเป็นกากบาทแบบนี้คือเหมือนจะตุยเย่ไปแล้วนะทุกคน แล้วก็ทำแก้มป่องๆที่เป็น signature ของน้องเขาอยู่แล้วนะคะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของน้องแฮปปี้ตัวนี้ก็คือน้องเขาเนี่ยมี soul ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะทุกคนเป็น 3 ตัวแบบนี้เลยนะคะ และถ้าสังเกตดีๆเนี่ย soul แต่ละตัวของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าแบบร้องไห้หน้าเสียใจหน้าบึ้งทั้งนั้นเลยค่ะกับน้องแฮปปี้เรารู้สึกว่าน้องตัวนี้นะคะ คล้ายกับบทสัมภาษณ์ที่คุณมดเคยพูดไว้ค่ะ ในเรื่องของมุมอ่อนแอที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยกล้าแสดงความอ่อนแอต่อหน้าคนอื่น เวลามีคนถามเราว่าเราโอเคไหมเราก็จะรีบตอบไปทันทีเลยค่ะว่าเราโอเคไม่เป็นอะไรทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะกำลังเศร้ากำลังเสียใจจนบางครั้งเนี่ยต้องไปแอบร้องไห้คนเดียว ดังนั้นน้องตัวนี้จึงเป็นเหมือนตัวแทนของคนส่วนใหญ่ที่ยังยึดติดกับกรอบเดิมๆที่ไม่กล้าร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นค่ะ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเวลาเราเจอเรื่องแย่ๆเรื่องหนักๆเนี่ยแค่การร้องไห้ออกมามันก็ช่วยระบายความทุกข์ใจได้แล้วค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 8 ค่ะ กับน้องคนนี้ น้องคนนี้เนี่ยเป็นโครงกระดูกนะทุกคนแล้วก็มีผ้าเนี่ยมาคลุมไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็โซหรือวิญญาณที่มาคู่กันนะก็คือเป็นหัวกะโหลกอะทุกคนแล้วก็มีผ้ามาคลุมไว้เหมือนกันจิ๋วๆแบบนี้เลยค่ะ จริงๆ character โครงกระดูกแบบนี้เนี่ยมันหาต้นตอยากมากทุกคนเพราะมันถูกใช้ในหลากหลายวัฒนธรรมเลย ในไทยก็มีนะมันทำให้เรานึกถึงน้าผีในละครจักรๆวงๆอะทุกคนและถ้าใครเคยดูนะมันจะมีความเป็น universe ของน้าผีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสี่ยอดกุมาร สิงหไกรภพ ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกเยอะ มากๆเลยค่ะ ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยน้าผีก็จะคอยช่วยตัวเอกแก้ไขปัญหาอยู่เสมอด้วย ไหนๆก็พูดถึงละครจักรจักรวงวงกันแล้วนะคะ ไปต่อกันที่ตัวที่ 9 กับตัวนี้ค่ะ Burn Baby Burn หรือว่ายมบาลนั่นเอง ตัวนี้นะทุกคนคือเขาใช้สีแดงแบบนี้เลยนะ แล้วน้องเนี่ยก็มีเขาด้วยแต่ที่ตลกที่สุดอ่ะก็คือเขามีเขาด้วยนะทุกคน แล้วกางเกงเนี่ยก็เป็นกางเกงกำมะหยี่นะ แล้วก็หางเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ และโซที่มาด้วยกันนะทุกคนก็มาแบบสีส้มเนาะ แล้วก็มีเขาแบบนี้ด้วยค่ะ น้องตัวนี้นะคะ เรานึกถึงยมบาลในเวอร์ชั่นแบบไทยๆทุกคน และซีนที่มียมบาลอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นซีนแบบนรกนะคะ สีแดง มีเปลวไฟเต็มไปหมดเลย มีต้นงิ้ว มีกระทะทองแดง แล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตายมบาลทั้งจากหนัง ละครจักรจักรวงวงนะคะ ทั้งเรื่องพิภพมัจจุราช ยมบาลเจ้าขา ยมบาลจ๋านะคะ ต่อมาเนี่ยก็ถูกดัดแปลงไปเป็นโฆษณาไปเป็นภาพมีม สมชื่อ Burn Baby Burn สุดๆไปเลยค่ะ และตัวที่ 10 ค่ะ กับตำนานความเชื่อแบบไทยๆน้องแมวดำน้องตัวนี้นะก็เป็นแมวสีดำเลยทุกคนแล้วก็น้ำตาเนี่ยใหญ่มากเลยอะแบบร้องไห้หนักมากนะคะแล้วก็มีเขี้ยวด้วยทุกคนติดโบสีแดงนะคะแล้วก็มีพุงสีขาวๆแบบนี้นะคะแอบอยู่ใต้เสื้อคลุมเนาะแล้วหางน้องก็เป็นพู่เป็นพวงแบบนี้เลยค่ะแล้วน้องโซหรือน้องวิญญาณที่มาคู่กันเนี่ยก็เป็นเจ้าแมวจิ๋วที่มีน้ำตาติดอยู่ค่ะแมวดำในหลายวัฒนธรรมนะคะเป็นสิ่งต้องห้ามบ้างก็บอกว่าน้องเนี่ยจะนำโชคร้ายมาให้บ้างก็บอกว่าเป็นแมวผีถึงขั้นบอกว่าถ้าแมวดำไปกระโดดข้ามโลงศพของใครเนี่ยศพนั้นจะกลายเป็นผีร้ายเลยทีเดียวค่ะความเชื่อแบบนี้นะมันมีเยอะมากเลยทุกคนโดยเฉพาะในแถบตะวันตกที่เชื่อกันว่าแมวดำเนี่ยเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายแล้วก็มักไปพัวพันกับแม่มดทำให้ในช่วงยุคกลางเนี่ยน้องถูกฆ่าไปจำนวนเยอะมากเลยค่ะแล้วในไทยนะเราไปหาข้อมูลมาเจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใจร้ายกับแมวดำมาตั้งแต่แรกค่ะเพราะตามความเชื่อแบบไทยๆเนี่ยเชื่อกันว่าแมวดำเนี่ยเป็นแมวดีใครเลี้ยงไว้เนี่ยจะรวยเป็นมหาเศรษฐีเลยค่ะเราก็เลยคิดว่าความคิดแบบใจร้ายกับน้องแมวดำน่าจะเกิดในช่วงที่ไทยเนี่ยเริ่มติดต่อกับต่างชาติมากขึ้นนั่นเองแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อนะคะเพราะว่าน้องแมวทุกสีเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันหมดค่ะและตอนนี้นะทั่วโลกก็จริงจังกับการหยุดบูจี้แมวดำแล้วนะทุกคนตั้งให้ทุกวันที่ 27 ตุลาคมเป็นวันแมวดำแห่งชาติไปแล้วค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 11 ค่ะกับน้องคนนี้ Frosty Candy ค่ะน้องตัวนี้นะก็จะมาพร้อมกับขนสีขาวๆที่เป็นกำมะหยี่นะทุกคนแล้วก็ตัวของน้องจริงๆเนี่ยเป็นสีฟ้า นะคะ เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นแฝดกับ Secret มากเลยนะ ที่เป็นตัวแบ็คคองนะทุกคนดูดิ คือเหมือนกันมากอะต่างกันที่น้องเนี่ยหันตาไปคนละข้างค่ะทุกคน และ soul ของน้องนะก็มีลักษณะคล้ายโอลาฟมากเลยทุกคน คือมีจมูกแหลมๆยื่นออกมาแบบนี้นะคะ เราคิดว่าน้องตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเยตินะทุกคน เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับในตำนานค่ะ โดยเชื่อกันว่ามีขนาดใหญ่โตกว่ามนุษย์ แล้วก็มีขนปกคลุมทั่วร่างกายคล้ายกับบิ๊กฟุตเลยค่ะ ตามตำนานของชาวเนปาลนะคะ เชื่อว่าถิ่นที่อยู่ของเยติเนี่ยอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัยค่ะ แต่เหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์เนี่ยแทบไม่มีใครเชื่อเลยว่าเยติเนี่ยมีอยู่จริง โดยเฉพาะคุณแดเนียลเทเลอร์ค่ะ ผู้ที่ออกค้นหาเยติอย่างเป็นจริงเป็นจังถึงขั้นเขียนหนังสือออกมาว่าสัตว์ประหลาดชนิดนี้ไม่น่าจะมีอยู่จริงค่ะ เพราะทุกครั้งเวลามีคนอ้างว่าเจอรอยเท้าของเยติแล้วเนี่ยผลการพิสูจน์ DNA ก็ออกมาว่าเป็นของหมีสีน้ำตาลที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งสภาพอากาศสายลมและแสงแดดอาจทำให้รอยเท้าเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นได้ค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 12 ตัวสุดท้ายของเรานะคะกับ Lady Mummy ค่ะ ตัวนี้ทุกคนก็คือพันผ้าพันแผลรอบตัวเลยนะ แต่ว่ามี prop เป็นโบข้างบนด้วย และทุกคนสังเกตไหมขนตาน้องเด้งมากๆนะคะ แล้วก็น้ำตาเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูค่ะ และแน่นอนว่า soul หรือวิญญาณที่มาคู่กันก็จะต้องพันผ้าพันแผลด้วยค่ะ mummy ตามที่เราเคยได้ยินกันนะคะ ก็คือวิธีการรักษาสภาพศพเพื่อรอวันที่วิญญาณเนี่ยจะกลับคืนสู่ร่างค่ะ แล้วตามความเชื่อของชาวอียิปต์เนี่ยก็มักจะทำ mummy ให้กับฟาโรห์และเชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์ค่ะ แต่นักอียิปต์วิทยารุ่นใหม่ๆจำนวนหนึ่งเนี่ยออกมาบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยชาวอียิปต์โบราณต้องการจะสร้างเทวรูปจากร่างของฟาโรห์ผู้ที่เปรียบเสมือนเทพที่มีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ ให้กลายเป็นรูปเคารพที่มีความสำคัญทางศาสนาและจิตวิญญาณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Crybaby Monster Tear ค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเลือก Top 3 กันค่ะ ว่าคอลเลกชันนี้เราชอบตัวไหนกันบ้าง ตัวแรกนะคะที่เราจะให้เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือน้องตัวนี้ทุกคนเพราะว่าน้องมีความแบบอ้วนตุ๊บนะตุ๊บตับแล้วก็มี soul หลายตัวอยู่ข้างในด้วยค่ะ และตัวที่ 2 ที่เราชอบนะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องคิงคองค่ะ เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าน้องเป็น secret นั่นเอง และตัวสุดท้ายที่เราชอบนะคะ ก็คือน้องแฮปปี้ค่ะ เพราะว่าเป็นน้อง crybaby ตัวแรกของเรานะคะ ที่เป็นเด็กผู้หญิงแก้มป่องแบบนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้ ถ้าใครอยากให้เราแกะคอลเลกชันไหนอีกสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะคะ ใครชอบคอนเทนต์นี้ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแกะด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บาย